สาย PE กันหน้า WEEBASS ถัก4สีเขียวขี้ม้าบอกเลยว่าโหยงานโคตรดีอ่ะบอกเลยว่างานดีมากนะครับ งานดีมากดูเส้นไว้ก่อนนี่ดูเส้นไว้ก่อนนะบอกเลยถักมาดีครับไม่มีแตกไม่มีแตกแน่นอนนะถักมาดีมากครับแล้วก็ความเหนียวนี่ไม่ต้องพูดเลยนะตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่าไหร่เนี่ย17 กิโลโอ้โห PE 3รับน้ำหนักได้17 กิโลนะมีเบอร์อะไรบ้างรู้ไหมมี 0.8 มี 1 มี 2 2.5 3 และ 4 นะครับ 0.8 ตกปลาหมึกนะครับเบอร์ 1 ปลาช่อนเบอร์ 2 2.5 นี่ก็ปลาช่อนปลากระพงนะครับเบอร์ 3 ชโดเบอร์ 4 หน้าดิน ไล่ง่ายอย่างนี้นะความยาวต่อม้วนนะครับ100 เมตรความยาวต่อม้วน100 เมตรบอกเลยว่างานดีมากใครหาอยู่นะรีบเลยจริงๆมันมีอีกสีหนึ่งก็คือเขียวมะนาวแต่ว่าเขียวมะนาวมันหมดนะครับเข้ามาแต่ตัวเนี้ยสีเนี้ยเท่านั้นนะครับเข้ามาแค่นี้นะเข้ามาแค่เบอร์ละ10 ม้วนนะใครทันใครได้ก่อนเลยนะครับถ้าใครไม่ทันก็รอไปก่อนแล้วกันนะครับม้วนละเท่าไหร่รู้ไหมม้วนละเท่าไหร่รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหม90 บาทเอ้ยโคตรถูก TikTok ส่งฟรีมีปลายทางสั่งซื้อสินค้าให้เกิน150 บาทนะเพราะถ้าไม่เกินนะจะเสียค่าธรรมเนียมนะเพราะฉะนั้นแล้วสั่งซื้อเกิน150 บาทนะใน TikTok นะเตือนและพยายามเตือนพยายามย้ำกันอยู่หลายรอบมากๆเลยนะครับดูเดี๋ยวจะให้ดูนะ PE เอา PE 1.5 เอ้ยมี 1.5 ด้วยนี่หว่าแล้วก็มี 2.5 โอ้มี 1.5 ด้วยเพิ่งเห็นนี่ 1.5 นะหน้าตัด 0.20 นะกำลังเบรก12 กิโล เฮ้ยรับแรงดึงนะ12 กิโลโทษทีไม่กำลังเบรกติดลอกนะ แล้วก็เดี๋ยวดู 0.8 นี่เดี๋ยวหา 0.8 แป๊บนึง 0.8 0.8 1.5 1.5 0.8 อยู่ไหนวะ อ้าวดูข้างหลังนี่ก็ได้โง่แท้เรานี่ข้างหลังนี่นะ 0.8 0.8 รับน้ำหนักได้8 กิโลอุ้ยบ้าไปแล้วนะตัด 0.14 ใครหาสายเส้นเล็กๆนะ 0.8 รับน้ำหนักได้8 กิโลหน้าตัด 0.14 ใส่กับรอกสปูลตื้นรอกที่จุสายไม่ต้องมากนะนี่เลยแนะนำครับ 0.8 ช่อนได้ กระพงได้กระสูบได้จัดเลยครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน90 บาทงานดีขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วจัดไปครับผม ตะกร้า หน้าคลิปจัดได้เลยตะกร้าเหลืองๆจัดเลยกดซื้อเลยเดี๋ยวนี้เลยให้ไวลุย